สวัสดีครับนายพลคนทำสวน ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ครอบครัวของนายพลคนทำสวน มาทานอาหารมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะครับ เป็นอาหารเกาหลี ร้านที่มาเป็นประจำ ร้านนี้มาทานแล้วอิ่มอร่อย อิ่มแล้วจบนะครับ บุกมาโคนอยู่ที่บริเวณย่านเอกมัย ตรงข้ามโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ ไว้อิ่มอร่อยกันเลยนะครับ แรกมาแล้วนะครับยำปลาแซลมอน ยำปลาแซลมอนน่ากินมากนะครับ ทานคู่กับสาหร่าย สาหร่ายที่นี่ก็มีชื่อเสียงนะที่เกาหลีเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ ใส่สาหร่ายแบบนี้ ก็น้ำจิ้มหน่อย ดูวิธีการ แล้วก็อ้ำโอ้โห สไตล์ของอาหารเกาหลีนะครับ เขาจะมีพันชัน เป็นเครื่องเคียงมาให้ ในทุกเมนูอาหาร พันชันเขามีหมู มีหมูสามชั้นอย่างนี้ด้วย อืมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ใส่กับสาหร่ายแบบนี้ ก็น้ำจิ้มแบบนี้ แล้วก็จัดไปคำใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยพันชันแบบนี้ครับ ก็บอกว่าเมนูนี้แนะนำมากๆ แนะนำมากๆนะครับ ไม่ได้ก็คือซุปกิมจิครับ นี่ร้านอาหารของเกาหลีทุกร้านเนี่ย ซุปกิมจิเขาสุดยอดอยู่แล้ว ที่เด็ดมาก ผัดซี่โครงเนื้อ
เป็นมิชลินของเขา
ได้รับมิชลินของทางร้านเลยนะครับ ก็จะ ทำการ เลาะเอากระดูกออกให้นะครับ เขาลอกเอากระดูกออกให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมทานนะครับ เนื้อครับซี่โครงเนื้อครับ เนื้อเขาอร่อยมากเขานุ่ม แล้วก็ดึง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 อร่อยครับโครงเนื้อครับซี่โครงเนื้อ นี่ก็เป็นมิชลินของทางร้านเหมือนกันนะครับ โบซัม
เขามี
ดูดูครับดูหน้าตาสิครับ
ร้านเกาหลีนะ
อันเนี้ย
อร่อยมากแบบนี้นะฮะ เรามาทานหลายครั้งเป็นร้านประจำของทางครอบครัวของเรานะครับนี่แหละครับ เนี่ยเขาบอกให้ทานพร้อมกันกันแบบนี้ครับ แล้วก็ตามต่อด้วย หอมแบบนี้ครับ เยอะๆก็อร่อยนะ แล้วก็ตามด้วย
ก็คือเนื้อแล้วเอ้ยเขาคือตัว
ตามด้วยกระเทียมเจียว
เอาไหมเส้นเส้น
ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ อร่อยมาก เป็นอาหารเกาหลีเกรดพรีเมียม ชอบชอบชอบ อร่อย ชอบ เป็นบะหมี่เนื้อครับ นี่ดูดูเนื้อก็เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ดูเส้นบะหมี่ก็สิครับ นี่ โอ้โหทานบะหมี่เนื้อกันนะครับ นี่นี่นี่ เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อร่อยครับ อร่อยเมนูต่อไปเป็นแพนเค้กเกาหลีนะครับ ตัดเลยครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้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 นให้นะครับแพนเค้กเกาหลีเขาตัดให้เรียบร้อย แล้วก็น้ำจิ้มใส่เข้าไป แล้วก็ แบ่งมาทานแบบนี้ครับนี่แหละครับใหญ่ๆคำใหญ่ๆแบบนี้ครับ ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆนะ ใส่น้ำจิ้มเยอะอร่อยฮะอร่อย ผักเขา ผักเขาสดดีครับ นี่แบบนี้แบบนี้ ท้ายข้าวยำเกาหลีนะครับ โอ้หน้าตาดีหน้าตาดีดูสิดูสิดูสิ โอ้นี่เราใส่ซอสเข้าไปนะครับ เราทำการ ผสมคลุกเคล้ากัน ให้ทำไข่ให้เละๆก่อนนะฮะ แล้วก็ผสมกันนี่น่าทานมากๆน่าทานมากๆวิธีการในการคลุกเคล้า เพื่อให้ผสมผสานเข้ากัน มันถึงจะอร่อยตามสูตรของเขานะครับ คลุกเคล้า พร้อมทานแล้วนะครับนี่ตาดีครับแล้วมีกลิ่นหอมมาก เขาบอกว่าอร่อยมากครับเพราะมันมีผักมีเห็ดมี หมูผสมกลมกลืนอร่อยมากนี่แบบนี้แบบนี้ครับแบบนี้ ชอบชอบชอบแบบใส่กิมจิด้วยจะอร่อยมากอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วครับร้านมุกบาโกน อาหารเกาหลีที่เป็นร้านประจำของนายพลคนทำสวน มาทุกครั้งอร่อยทุกครั้ง นายพลคนทำสวนการันตี
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว